เริ่มต้นนะครับ เปิดโปรแกรม เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เตรียมโฟลเดอร์ที่เรา เก็บไฟล์ไว้นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ส่งให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ สไลด์หน้าจอลงมา เปลี่ยนจาก ยู เอส บี Charging นะครับ เป็น Data Transfer ครับ เปลี่ยนเสร็จนะครับ จะมีไอคอนขึ้นที่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการ Copy ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ไปไว้ใน controller ผมใช้วิธีการ Copy นะครับ คลิกเลือกเข้าไป ผมจะวางไว้ที่ด้านนอกนี้เลยนะครับ Paste ตอนนี้นะครับ เรามีไฟล์ที่เป็น ซี เอส วี นะครับ อยู่ที่ด้านในเครื่องแล้วนะครับ อยู่ใน internal วิธีการสเต็ปที่สองนะครับ เราก็ไปที่ controller นะครับ เลือก data transfer นะครับ เลือก control point เลือก import นะครับ แต่ตรงนี้จะยังไม่มีไฟล์ที่เรานำเข้านะครับ ให้เรากดที่ปุ่มนี้ ย้อนกลับมาครับ เข้าไปใน เอส ดี card นะครับ เราจะเจอไฟล์ที่เรา Copy มาวางเอาไว้ ตัวนี้นะครับ เอส ดี card นะครับ กดโอเคนะครับ เราจะสร้างเทมเพลตใหม่กด new นะครับ อ่า โทษทีครับ name n e z และใกล้ลงมานะครับ จะเป็น description หรือว่าโค้ดของเรานั่นแหละครับ ตัวเดียวกัน ตอนนี้เราก็จะได้เทมเพลตเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคเข้าไป เครื่องจะทำการ Copy ข้อมูลที่เราเป็น ซี เอส วี นะครับ เข้าไว้ในเครื่อง เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการตรวจสอบนะครับ โดยย้อนกลับมาดูที่ Point Library นะครับ ที่ Control Point นะครับ ก็จะมีจุด ตามที่เราเลือกไว้แล้ว